ถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำแม่น้ำป๊ากครับผมวันนี้เราจะมา อู้จอดเลย นี่เราจะมาจอมเบ็ดที่นี่นะครับ นี่ตาเข้าไปแบบนี้นะครับเนาะ เจอผมได้ที่อ่างเก็บน้ำแม่น้ำป๊ากครับผมวันนี้ เราจะพาทุกคนมาจอมเบ็ดที่อ่างแม่น้ำป๊ากวันนี้นะครับเนาะ ไปตามผมมา เดี๋ยวไปทุกคนไปจอมเองครับนี่ทางเข้าไปนะครับเปิดแล้วนะครับเนาะ เปิดได้สัก 4-5 วันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมจะมาจอมนะครับผม นี่ครับเราต้องหมู่บ้านในเป็นโควิดนะครับเราต้องรักษาโควิดด้วยเนาะระยะห่างนะครับ จอมเบ็ดจอมปากห่างกันระยะ 2-3 เมตรก็ว่ากันไป แน่นตามนั่นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยต้องผมมาโอเคไปเจอกันในอ่างเลยนะครับ ครับผม โอ้คนก็มีนักอยู่ ซ้ายก็มีขวาก็มี นะครับ มันอยู่ทางซ้ายก็มีนะครับเนาะ เราก็มาถึงเดี๋ยวเรา หาม่องลงนะครับ ให้ไปอยู่ดีนะครับ <laughs> อะไร โอ้คนนักอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเซาะหมายลงกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วนะครับไอ้
เงียบอยู่ครับ
เงียบอยู่ มาจากเช้าแล้วกันครับ เช้าแล้วกัน
โมงนะครับไป9 โมง
เงียบอยู่นะ
ขำนะครับ
ครับนะ นี่นะ
ครับ
นี่ดีครับ
หัวงวดครับ ตัวปีไก่นะ ใกล้เลยเหมือนกัน
โอ้ท่านไอ้นั่นกันสายหลังกัน ป่า <laughs> ยาวเหยียดไปกัน โอ้ยหลายเพื่อนหลายตัว
อ๋ออะไรเนี่ยอะไรที่สองนะครับสาม
สวัสดีครับผมนี่ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ จะมีหน้าดินสองหลังนะครับ ผมจะมาจอมหลิวตรงนี้นะครับเนาะ หลิวครับ หลิวหน้าตั้งนะครับ มาเจอหมายเรียบร้อยแล้วครับ นี่ประมาณเที่ยงวันนะครับผม ไอ้นี่เป็นได ตะภาพนะครับปลาฝานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพอเปิ้ล แมลงเปิ้ลนะครับเนาะ เปิ้ลก็บ่ค่อยได้กันตะใดนะครับเราก็สู้ต่อไป เรียบร้อยครับให้ไปได้แล้วครับ แตกหนึ่ง โอเคอยู่ ไปกินก็ถือว่าได้ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ โอ้ยปราบแล้วครับ เล่นทุ่นดีนักเล่นทุ่นดีนักจัดเธอเลย ฟาวนะครับตัวนี้ <laughs> ขี้ปุ่ม ขี้ปุ่มกัดหมด เอฟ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  เล่นดีนักเล่นดีนัก เจอเลย นะครับปล่อยดีกว่า ไปดีกว่าไปตัวเล็ก <laughs> บัดได้ครับ ไปทุกคนกลับบ้าน ไปหอปะฝานะครับ ผมไม่ได้เยอะแต่ไอ้มันได้นะครับนะพอได้ นะครับ โอ้ โอ้ มันครบแล้วครับนี่
ครบครบ
โอ้นี่ ใหญ่ขนาด โอ้นวลก็ได้
นวลนะมันจะแข็งมันจะแข็งเฉพาะนี่หมดเลย
นวลนึกอ่ะ
นี่สมมตินี่มันนวลหมด
เนี่ยปลาฝานะ
สภาพน้ำมันนะ
สุดยอด มันนึก
ถ้าโลขายได้มี
สุดยอดตัวใหญ่ได้
อันนี้ยังน้อยนะ ถ้าตัวละแต่นี่ใหญ่ขนาด ถ้ามันแก่แต่นะ
สภาพ
มันหลงมาได้ทันที
สุดยอดแล้วอีกอะ นี่ก็โอเคแล้วครับ
แต่เจ้ามัน ดึงกันนึกว่าฝ่ายวิศกฝ่ายวิ่ง
มันลากเลยกะ
มันหลาก
ไอ้เพื่อนนะครับ
เกี่ยวแล้วมันได้หยัดเตะออกไปเนาะ
ไอ้ไปอยู่ตรงนี้ โอเคครับไอ้ขอบคุณครับไปแล้วครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ได้ตอนนี้
ผมไปสเก็ตบนบ้านผมอะครับ
อ๋อ
ผมรัดไอ้ก็ขึ้นไม่กลัวไหมอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นปัสสักงามนี่ สวัสดีครับผมนี่สุดท้ายแล้วนะครับผมจะได้กลับบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ผมมาปลาแอมอ่างแม่นาป๊ากนะครับ ตั้งอยู่แถวแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมวันนี้ มาจอมกับบ่ได้นะครับผมวันนี้เรามาแอว เหมือนเดิมสโลแกนผมคือ พ่อแหมกำ ว่าจะได้บ่ได้นะครับ ผมคิดว่ามันจะบ่ได้นักนะครับมันบ่ได้นักเหลือได้นะ เจอกันเตือนหน้าครับOTOGOไปไหนต่อจะพาคนไปแอวไหน ตามผมมาผมจะปักคนไป จอมเพชรทำกรรม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ